ขับรถลุยน้ำห้ามทำแบบนี้ เสี่ยงรถพัง ทำอะไรนะครับ ห้ามขับเร็ว และห้ามความสูงของน้ำเกินครึ่งล้อ เป็นเพราะอะไรมาดูเหตุผลกัน นี่นะครับ น้ำขังน้ำท่วมหลายพื้นที่ หลายคนจำเป็นต้องขับรถลุยน้ำทีนี้ ห้ามข้อห้ามก็คือห้ามขับรถเร็ว นะครับ ในขณะลุยน้ำให้ขับความเร็วคงที่แบบช้าๆนะครับ แต่เป็นความเร็วคงที่ เพราะอะไรนะครับ การที่เราขับรถเร็วนะครับ น้ำจะกระเด็น นะครับ ด้านหน้าน้ำจะกระเด็นสูงมากนะครับ ถ้าเราขับรถเร็วนะครับ พอน้ำกระเด็นปุ๊บ ตรงนี้มันมีอะไร ตรงนี้มันมีรูเห็นไหมครับ ตรงนี้คือรูที่เครื่องยนต์ดูดอากาศเข้าเครื่องยนต์นะครับ ถ้าน้ำเข้ารูนี้ได้เมื่อไหร่ เรียบร้อยนะครับ เข้าเครื่องยนต์ปุ๊บ เครื่องยนต์ดับ เกิดความเสียหาย รุนแรงเลยนะครับ ตัวนี้วาล์วคดแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์นะครับ จึงห้ามขับเร็วเด็ดขาด บางคนบอกว่าขับเร็วให้มันรีบๆพ้นไปนะครับ จะได้ ไม่มีปัญหา จะกลายเป็นว่ามีปัญหาแทนนะครับ ตัวนี้ หลายคันนะครับ หลายรุ่น Honda นะครับ จะอยู่ตรงนี้เลย ถ้าเกิดน้ำกระเด็นเข้าตรงนี้เต็มๆนะครับ Honda กระบะนะครับ จะอยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Vios นะครับ จะอยู่ด้านนี้ เช่นกันนะครับ และถ้าหากเราขับเร็วนะครับ เห็นไหมครับ ระบบเบรกนะครับ รถ เวลาโดนน้ำนะครับ จะเบรกไม่ค่อยอยู่ หลังจากเวลาลุยอยู่ในน้ำถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเราเบรกไม่อยู่นะครับ จะเกิดอุบัติเหตุอ่ะอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องห้ามขับเร็วนะครับ โอเค ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาหน่อยนะครับ ทีนี้ ต่อมาก็คือ ห้ามขับ ลุยน้ำเนี่ยห้ามลุยเกินครึ่งล้อ นะครับ เพราะอะไรดูนะครับ เห็นไหมครับ ครึ่งล้อเนี่ย อ่า เราจะเห็นขอบประตูเห็นไหมครับ อยู่ครึ่งล้อ เรามาดูตรงล้อหลังก็ได้ นะครับ ความสูง นะครับ เห็นไหมครับ ความสูงจะอยู่ขอบนี้ ดังนั้น ถ้าเราขับ เยอะเกินนะครับ มันก็มีโอกาสถ้าลุยน้ำลึกเกิน มันมีโอกาสน้ำจะเข้าไปในประตู ในห้องโดยสารได้ อ่า แบบนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเราเห็นคันข้างหน้า น้ำเกินครึ่งล้อ หรือรถกระบะ น้ำเยอะกว่าเราขับรถเก๋ง ถ้าน้ำเกินครึ่งล้อรถกระบะ ไม่จำเป็นอย่าลุยไปเด็ดขาดนะครับ ถ้าต้องลุยให้ขับด้วยความเร็วคงที่ และใช้เกียร์ต่ำ นะครับ แค่นี้เหตุผลที่ว่าทำไม เราต้อง ห้ามขับเร็ว นะครับ ก็เพราะว่า ตัว ไอ ดี ของรถยนต์นะครับ ตัวดูดอากาศอยู่ตรงนี้ โอเคนะ ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาหน่อย แล้วอย่าลืมไล่น้ำออกจากระบบเบรกด้วยนะครับ รถ เบรกจะไม่อยู่ถ้ารถเปียกน้ำถ้าเบรกเปียกน้ำนะครับ โอเคนะครับ ขับช้าปลอดภัยสุดนะครับ เคลื่อนที่ไปด้วยเกียร์แบบช้าๆ ไม่ต้องเร็วมากนะครับสำหรับรถเกียร์ธรรมดาขณะลุยน้ำถ้าน้ำสูงเกินครึ่งล้อ นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ถ้าน้ำสูงเกินครึ่งล้อ ระบบคลัตช์ น้ำเข้าได้นะครับเกียร์ธรรมดา น้ำเข้าได้นะครับ ฉะนั้นในกรณีที่ลุยน้ำอยู่ ถ้าเกิดเปลี่ยนเกียร์นะครับจริงๆห้ามเปลี่ยนเกียร์เด็ดขาดนะครับขับเกียร์เดียวตลอดไปเลยใช้เกียร์ต่ำประมาณเกียร์สามนะครับขับได้ความเร็วคงที่ถ้าเกิดเปลี่ยนเกียร์เวลาเราเหยียบคลัตช์ปุ๊บเปลี่ยนอีกทีคลัตช์อาจลื่นรถไปไม่ได้นะครับเป็นหลายคันแล้วนะครับอันนี้ จากคอมเมนต์ที่ เอฟ ซี ครูตั๋งคอมเมนต์บอกมานะครับว่าขับรถลุยน้ำแล้วเหยียบคลัตช์จะเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนไม่ได้เรียบร้อยเลยนะครับรถไปไม่ได้เลยนะครับแบบนี้ดังนั้นเกียร์ธรรมดาห้ามเปลี่ยนเกียร์ขณะลุยในน้ำเด็ดขาดโอเคนะใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาหน่อยสำหรับคลิปนี้ครูตั๋งสวัสดีครับ